Guten Tag สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Vivi ขอนำเสนอ มีความคิดดีๆนะคะ มีไอเดียดีๆ ถ้าเราสมัยก่อนที่ไปฝึกงานนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์เขาก็จะมีแตกต่างการฝึกนะคะ ก็เลยไปมองเห็นภาพ เขาจะสอนให้เราทำจากกระดาษจากไม้มารีไซเคิลออกมาเป็นภาพสวยๆนี่นะคะ เหมือนปลา ความหมายเพื่อนๆ ความหมายเรือกับปลานะคะ เรือข้างล่างเป็นไม้ค่ะ แล้วก็เอามาทำง่ายๆ เพราะว่าอาจารย์เขาจะฝึกให้เราทำนะคะ ที่เราเขาก็จะมีคอร์สทำนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ว่าเราทำได้หลายอย่าง Vivi ก็มาในแนวศิลป์ เพราะว่าจบศิลปะ ศิลปะ ศิลปะ ชอบอะไรที่เป็นศิลป์ศิลป์นะคะ มาให้แง่คิดความรู้กัน จากฐานของเรือที่เป็นไม้ เห็นไหม น่ารักไหม แล้วปลานี้ทำจากกระดาษนะคะ กระดาษเก่าๆนำมาต้ม ต้มแล้วก็ปั่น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 มาปั้นแล้วก็มาทาสี เป็นปลาที่สวยงาม เข้าชุด แล้วก็ปลาตัวเล็กทำหั่นหั่นต่อกันปลาก็ทำจากไม้ก็ได้นะคะ ไม้เศษๆทุกอย่างถ้าเรามีไอเดียดีๆ มันก็จะนำมารีไซเคิลนำมาประยุกต์เป็นจากของเก่าก็จะมาเป็นของใหม่นำมาทำเป็นเวิร์กช็อปของเรา บางคนทำเป็นธุรกิจเลยนะคะ นี่เขาส่งขายเลยนะคะ เพื่อนๆไอเดียดีๆ ปลาตัวนี้ทำจากกระดาษ Vivi ไปเรียนมาทำจากกระดาษนะคะ จะเปิดร้าน gift shop อยู่ทำจากกระดาษที่ต้มต้มกระดาษต้ม แล้วก็มาปั่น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 แล้วก็มาแปะแปะเป็นโครงสร้าง แต่เรือนี้ เรือใบนี้ไอ้ผ้าอันนี้ก็ทำจากผ้าแล้วก็ทาสี ฐานของเรือดูซิ gift shop ของเขาก็ทำง่ายๆ ก็ได้ขายนะคะไปเรียนมาที่เมืองนอกเขาก็จะเสริมให้คนที่ต่างชาติมาเรียน บางคนก็ชั่วโมงนี้ไปเรียนภาษา ชั่วโมงนี้ไปเรียนเย็บผ้า ชั่วโมงนี้ไปเรียนงานฝีมือนะคะ เขาส่งเสริมให้เราได้มีอาชีพในการเรียนรู้ Super Idee นะคะ super idea นะคะ ความหมายของ วันนั้นมานั่งนึก อย่างเดินเดินไปที่คลองธรรมชาติหลังบ้านก็เลยมาไปเห็น ความคิด ก็เลยสอนอ๋อ เห็นน้ำมันไหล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 ลงมาแล้วก็ เห็นปลาตัวหนึ่งความหมายของ ฟังแล้วใครได้ความรู้นะคะ เห็นปลาตัวหนึ่งพยายามจะว่ายทวนน้ำ เขาก็พยายามจะว่ายขึ้นมาข้างบนนะ จะว่ายบนบกนะคะเขาก็กระเสือกกระสนดิ้นรน ดิ้นรนกันไป มันก็ พยายามแล้วก็ สักพักหนึ่งก็จะปีนขึ้นให้มันทวนน้ำแต่เขา ไปไม่ได้ <laughs> เขาก็รุบลงเหมือนเดิมรุบลงเหมือนเดิม รุบลงเหมือนเดิมพยายามตั้งหลายครั้งนะคะ ก็เลย ทำให้เรามาคิดว่าเอ๊ะ เมื่อก่อนว่า บางสิ่งบางอย่างปลาอย่าพยายามอย่าทวน อย่าทวนอย่าต้านทานกระแสน้ำอย่าต้านทานกระแสสังคมนะคะ บางทีเราก็ต้องปล่อย เราอย่าไปว่ายทวนน้ำเราต้องว่ายลงไปมันน้ำมันไหล จากที่สูงลงที่ต่ำเราก็ต้องว่ายลง นะคะสรุปว่าปลาตัวนั้นขึ้นมาไม่ได้ ก็เลยโดนน้ำซัดปล่อยให้ไปเป็นตามธรรมชาติดีที่สุด ใช่ไหมคะเหมือนชีวิตเราบางครั้ง อย่าฝืน อย่าฝืนบางครั้งอยากจะฝึก เพราะว่าความสามารถแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่าฝืนและฝึก ขอให้เราทำในสิ่งที่เราชอบ สรุปง่ายๆทำในสิ่ง ที่ชอบแล้วเราก็จะได้ความสุขนะคะ ไม่ต้องไปเดือดร้อนกับใครเหมือนปลาตัว นั้นพยายามจะว่ายก็เลยวีวีก็เลยมาฉุกคิดขึ้นมาว่า อ๋อปลาตัวนี้ ปลาตัวที่เห็นที่คลองนะ คลองหลังบ้านที่ว่าจะ พยายามจะปีนปีนดึบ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 ขึ้นมาก็โดนสักพักหนึ่งก็โดน กระแสน้ำ สาด เราต้องว่ายเขาอยากว่ายทวนน้ำแต่ทวนไม่ได้ นะคะ อันนี้คือสัจธรรมของ สิ่งที่มีชีวิต ทั่วโลกนะคะไอเดียง่ายๆจากความคิด นะคะวีวีไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายแต่ว่ามา เปรียบเทียบว่าไปดูปลาตัวนั้นพยายามก็เลยมาคิดขึ้นว่าเอ๊ะ อย่าสวนอย่าทวนอย่าอันไหนที่หนักๆสลัดออกไป เราก็ต้องปล่อยให้ลงน้ำไหลไหลจากที่สูงลงที่ต่ำเสมอนะคะ ไม่มีสายน้ำแห่งไหนจะไหลทวนขึ้นไปบนเขาได้นะจ๊ะ มาเปรียบเทียบกับชีวิตของเราปล่อยไปแล้วก็ไปตาม อย่าฝืนธรรมชาติให้มากนะคะ สรุปแล้ว ถ้าฝืนแล้วธรรมชาติจะลงโทษคุณนะจ๊ะ เหมือนกับปลาตัวนี้โดนน้ำซัดก็ต้องเขาอยากว่ายทวนน้ำเขาว่ายไปไม่ได้ค่ะ นะคะ อย่ามาทวน น้ำ เราปล่อยไปเป็นบางอย่างแล้วก็ต้องเป็นธรรมชาติให้ดีที่สุด บุคลิกของเราก็เช่นกันเป็นตัวของตัวเราเองดีที่สุดค่ะ นะคะ ไอเดียดีๆแชร์ไปเพื่อน love love ขอบคุณที่เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนที่เป็นคนดีคิดดีทำดีค่ะ บ๊ายบายเพื่อน